เฮ้ย น้องใหม่ลงชื่อเหรอ
ลงในคนที่26เลยคะ พี่กุ้งบอกว่าหลังสอง
เกินโควต้านะ
กุ้งบอกว่าหลัง3 ทุ่มมาได้
งั้นเรียกได้เลยนะได้ครับ โอเค
นี่ใหม่ไม่ได้ มาก่อน3 ทุ่มเลยนะ
เหรอเดี๋ยวดูดิ
ไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วย
ถามจะ ยังไม่ 3 ทุ่มไปแต่งตัวก่อนเดี๋ยวลงรอบ4
ยังไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วย
ทุ่มไม่เป็นไร เรียกมิดไนท์
ชีฟเหรอคะ
นับหน่อยนะใหม่
เอาจริงแล้วหนูมาหากินขนมนะจริงๆอ่ะ
อุ้ย
หนูไม่ได้มาตีหรอกแบบสวัสดีไหม
เดี๋ยวพี่ส่งไอ้แก๊ปไปให้ก็ได้ไม่ต้องมา
ไหนๆก็มาแล้ว
<laughs> เอ้ยค่าส่งแพงนะค่าขนมไม่แพงนะ
ค่าขนมไม่เท่าหรอค่ะ ไม่เจอนานเลย
ใช่หนูเห็นชื่อพี่หนูก็เลยต้องรีบ
ต้องรีบมาเลยค่ะ
ลงเลยใช่หลัง3 ทุ่มบอกเอาไว้ให้ตีไง
เอ้ย
ก็เลยต้องลงชื่อก่อนว่าหนูจะมานะอะไรอย่างเงี้ย
หญิงสี่ไป หญิงสี่ ปืนมันหายแล้วนี่
ก็
หรือว่าลูกเซฟมันยังเงยคอไม่ได้อยู่
เนี่ยถ้ามาช้า
ไม่ใช้มือเขาได้แล้วแต่ว่าตกอ่ะตกลงกระแทกไม่ได้
เนี่ย เอาพี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
คอเครื่อง ไอเขาเรียกว่าอะไรวะกระดูก
คอ
คอข้อที่ C4 อ่ะมันเป็นปิ้น หมอนรองกระดูกมันปิ้น
นี่ไง
มี4 กับ 5เหมือนหลังเลย
ใช่เนี่ย
นี่ไงแกล้งเยอะไง
หลังก็ L4 L5
แล้ว
ใช่ไหม
เขาบอกน่าจะเป็นลูกแบบเงย overhead เยอะๆกับนั่งทำงานนางเป็นสถาปนิกก็เหมือนแบบนั่งหน้าคอมแบบ9 โมงยัน6 โมงอย่างเงี้ยนึกออกไหมพี่
มันก็น่าจะเป็นหลังนะแต่มันก้มด้วยแหละพี่ว่า
ก้ม นางชอบแบบยกไหล่แบบนั่งค้ำแขนแล้วก็ยกไหล่
เป็นทุกคนอ่ะ ในเวลาคุยต้องยิงๆหน่อย
เชิดเชิด นี่ถ้ามาหลังถ้ามาช้าอีกนิดนึงนะได้เงาะได้มังคุดมาให้กินแล้วนะเนี่ย
นั่น
กลับไปทานใหม่ไม่มีใครรีบ เร็วไปเลย
มีทุเรียนได้ไหมล่ะ
มาแล้วไม่ย้อนกลับแล้ว
มีทุเรียนได้ไหมล่ะ
มีทุเรียนด้วย
มี เหรอ
พอดี
ถามเขาว่ามีทุเรียนได้ไหมล่ะ
ใช่มีทุเรียนด้วยวันนั้นเอามาฝากแล้ว
เห็นไหมนี่ถ้าไม่รีบเปิดกวนป่านนี้เขาเอามาแล้ว
กลัวก็เขาบอก ว่าให้มาหลัง3 ทุ่มไงเราก็หลัง3 ทุ่มแล้ว
เขาชอบลงชื่อกันตอน 4-5 โมงเว้ย
ที่แล้วพี่นิด
เราไม่ทันใช่ไหม
สนามก็เลยเอาไม่ได้อย่างเงี้ย
จริงๆอะต้องจองไว้ล่วงหน้า
เดี๋ยวจะมีทุกวันเสาร์แล้ว
มันยากไงพอลงชื่อแล้วก็มาไม่ได้ก็อายเขา
เล่นยังสนามนิ่มอยู่ไหมสนามนิ่มได้นะ
ใช่ไหม
นิ่ม
ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นเยอะค่ะ
จองไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
จองไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
จองได้แต่ cancel ไปหนึ่งไง
cancel ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมากันเยอะไหมอ่ะเอาแค่10 กว่าคนก็สองสนาม
อ๋อใช่ที่แรกหนูยังไม่กล้าลงเพราะหนูยังไม่เลิกงาน
เออจริง
ว่าไงคะคนสวย
สวัสดีค่ะพี่คนสวย
ได้ชิปยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว พอดีเพิ่งเลิกงานเพิ่งว่างไม่ใช่ว่าเพิ่งเลิกงานพอดีรอพี่ชายก็มาจากกระทรวงก็ยังไม่มาสักทีขี้เกียจรอแล้วก็กลับมาเลย
ได้ข่าววันนี้พี่จอยเท
ไม่พี่จอยแจ้งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าเขาหยุด
เอ้า
ไอลิงไม่รู้เรื่อง
แล้วเขาจะไปเล่นที่ไหนกันวะเนี่ย
ก็พี่ลิงไม่ได้ไปตีไง
แกว้ามาแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วคนน้อย
เหรอ
พวกนี้ไม่ได้ไปก็เลยไม่รู้ไง
มันหยุด4 วันร่วมนะ
ไม่เหมือนญาติพี่จอยเสียด้วยนะ
อ๋อ อ๋อหยุด4 วันใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เออ
ใช่แล้วญาติพี่จอยเสียด้วยมั้งแล้วที่แรกเขามีแพลนว่าเขาจะไปเที่ยวกันอ่ะ เขาบอกว่าอาทิตย์นี้เขาหยุด
ไม่อาทิตย์ก่อนนู่นหยุด4 วันเขาก็หยุดไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาก็จะไปเที่ยวกันอีก
เขาไปเที่ยว พัทยาพี่ผู้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มาแล้ว
ชุดสีเดียวกันเลยอ่ะ
สวยเหมือนกันเลย
แต่ว่าพี่ผู้อยู่ที่รถใช่ไหมคะ
ชมพูพาสเทล
อะไรมาหยิกขาฉัน
ไม่ใช่
เดี๋ยว
กลัวน้อง
นี่นี่นี่โอ้โหนักมวยนักมวย
โอ้ ดีดเดี๋ยวดีดเลย เดี๋ยวดีดเลย
ไอ้กระดูกดีหรือเปล่าเนี่ยจะโยกเนี่ยกลัวกระดูกหลุด
เออตรวจเข่าเด้ตรวจเข่าเด้
ข้อเข่าหลุด
เพราะเข่าไม่ดีเปล่า
ไม่กลัวไงก็เลยจับไว้ประคองกลัวเข่าหลุด
ฉันกลัวเข้าปากเธอ
พี่เชนมะม่วงอร่อยมาก
เหมือนวันนั้นเหรอมีสองรสสามรส
ให้ชิมก่อนไง
นั่งไหน
สุก
อุ้ยเขาปิดแล้วเขาเปิดไฟใหม่อ่ะ
ดีไม่มีที่วาง
ฮะ ไม่
โอ้ เดี๋ยวสนามนั้นว่าง
นั่งนี่ก็ได้
เดี๋ยวสนามนู้นว่างแล้วไปเปิดเลยป่ะ
เออเดี๋ยวเขาก็เปิดให้
วันนี้วันอะไรอ่ะ
บอกมีนแล้ว
วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้พี่พูดไปตีไหน
โอ้โหไม่ทันตีวันนี้เลยถามพรุ่งนี้ละ
ไม่ถามไงพรุ่งนี้ไปตีไหน
ไม่รู้
เปิดแล้วมีเปิดแล้ว
ไม่รู้เลยค่ะ
เปิดแล้ว
ฮะ
เอ้ยมาได้ไงอ่ะ
ใหม่เลิกงาน5 โมง แต่ว่าใหม่ต้องเข้าห้องน้ำเร็วๆไงเพราะว่าปกติไม่ได้ตีใครอ่ะเพื่อนเลย ไป ไม่เคยไปหรือเปล่าแต่ ปกติเขาจะตีวันอังคารกับวันอาทิตย์แล้วทีเนี้ยวันพุธที่โรงเรียนเป็นแบบนี้ เขาก็เลยมีแค่วันเสาร์แล้วก็วันอังคารที่เขา แล้วก็วันศุกร์ที่เข้าไปไหน ที่ดีก็เลย
อะไร
แต่ละสีอะคนละรสเลยนะ
ไม่เหมือนกันเลยหนูก็ว่าอยู่ทำไมมัน
ใช่คนละรส
<laughs>
วันนั้นไปซื้อมาแล้วก็มีคนก็มาให้บางลูก บาง มันไม่รู้มันพันเดียวกันหรือเปล่า อะไรเขียวใหญ่เขียวใหญ่ถูกมาก
ว่า
ไม่เหมือนกันสักอันเลยอ่ะ
ไม่เหมือนไม่อร่อยเหมือนของพี่เลยอ่ะ
1 2 3 4ใช่ไหมพี่
ว่า
มันสุกไม่เท่ากัน
อ่า
อันนี้
ลูกเหรอ
ยัง
เอามีลูกให้ไปยัง
ให้แต่มะม่วงก็เลยไม่โกรธ
เออ
เก็บทิปแล้วแต่ว่ายังไม่ให้ลูก
เอาไปอีกไหม จะได้ไม่ต้องเอาลูกไป คิดดูดีนะคิดดูดีนะเอาอะไร
เอาทั้งมะม่วง นี่พี่เชนยังกินสีแข็งเนี่ยพี่ติ๊กกินสีนี้หนูเลยถามว่าทำไมกินสี
หวานอร่อย
อันนี้ก็หวานแล้ว
นี้
เขาบอกว่าฟันร่วงเหรอ
กลัวฟันหลุด
หวานแล้วเนี่ยนี่ก็หวาน
กลัวฟันหลุด
อย่าไปบอกว่าเขาแก่เลย
ไม่ต้องบอกตอนนี้รู้ตัวว่า
ไม่แก่หรอกหน้ายังเด็กอยู่
นี่ในซอยนี่เลย นวลจันทร์นี่แหละ
ซอยหนึ่งเนี่ยเหรอ
ที่ขับมาไม่ถึง5 นาที
ที่อยู่ในซอยหนึ่งเนี่ยนะ
นะในซอยหนึ่งเนี่ยนะ
จ๊อบสนามว่าง
ไม่ใช่
ไปนั่งตรงนู้นได้
ขับไม่ถึง5
ให้ไปนั่ง
นาทีเลย
เก้าอี้ว่าง
เก้าอี้ว่าง
น้องเอา
ยิ้มแปลกๆทำไมอะพี่
ล้ อเกียร์มังคุด
อารมณ์ดีอะไรไม่รู้
ขึ้น นี่มันก็เลยให้
สนามสุดท้ายได้แล้วค่ะ
แล้ว
ไปนั่งไปนั่ง
พี่เขาเดี๋ยวพี่เขาก็ลง
พี่ชายกว่าจะออกจากซอย เลิกงาน5 โมงก็ตีลา
แบบไหนวะ
ด่า
คนชื่อชัยเขาบอกเขาจะตีเบาๆลอง
ถึงหรือยังใกล้จะถึงแล้วอยู่แถวบ้าน
ดูพี่เชษลองตีเบาๆ พี่ชัยพี่มาวินพี่เชษ
อยู่ตรงไหนแค่ลงข้างมา
พี่เชษแล้วก็ใคร
แล้วก็เลยบอกว่า
แล้วก็
พี่ชายก็บอกว่าอยู่ประชาชื่นแล้วมันก็ไป
ไอ้ใหม่
อืมก็ดีนะ
นู่นเลยไปหาแม่เลยไม่รอมึงแล้ว
พี่นาวินกับพี่เชษอยู่ด้วยกันไอ้ใหม่อยู่กับพี่ชัย
เออให้วินอยู่หลังหน่อย
ชัยกับใหม่
เว้น อยู่ข้างหลังให้หน่อยนะ เดี๋ยวอยู่ข้างหน้า
เกี่ยงกันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเกมนึง
เจ็บเข่าแต่อยากเล่นไม่ได้เล่นมา2
นี่นี่
อาทิตย์แล้วเนี่ย
นี่นี่
พี่ก็หยุดไปอาทิตย์หนึ่งเจ็บ
ไปกายภาพกลับมาหนักกว่าเดิม
โหอย่างนี้ต้องใช้แขนซ้ายตีได้ผู้
ไม่
ไม่ใช่กายภาพ
พี่เชษพิการเหรอ
อุ๊ย
นี่ไปกายภาพเสร็จแล้วก็หยุดไปอาทิตย์หนึ่ง
พิการไม่มา
นี่เหมือนกันไปกายภาพแล้วก็หยุดเหมือนกัน
กายภาพแล้วก็มันไม่หาย
เนี่
ไม่หาย
ย
มันดีขึ้นวันนั้น
ยิ่งเจ็บกว่าเดิมอีก
โอ้ใช่เป็นเหมือนกันเลย
เจ็บกว่าเดิมอีก
กายภาพกลับมาแล้วเจ็บ
คะ
มันดีขึ้นวันนั้นเลยนะใช่ไหมมันดี
นี่เหมือนกันเลย
วันนั้น
อายุ
ขึ้นวันนั้น
แหละดีแล้ววันหลังจากนั้น
เยอะแล้วก็ไม่
ไปเล่น
เจ็บเยอะ
ดูแลกระดูกเลยต้องกิน
ไปแอบเล่นใช่ไหม
ไม่ได้เล่นเลย
แคลเซียมต้องกินแบบว่า
ก็ยังเจ็บเหรอ
เจ็บ
กินยาไหม
ไม่กินโอ้กินกินกิน
อ้าว ก็ยังไม่หาย
กินตอนหลัง
เนี่ยเขาเรียกว่าเวรกรรม
ตอน
อันนี้มันอาจจะเป็น pain and gain คือมันอักเสบแล้วมันก็สร้างกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่พอ มันเจ็บเขาก็เลยกินยา
เออ แล้วหมอบอกเป็นไร
ทำไมมีม่วงหลายแบบ
นะ
เขาบอกเป็นไร
จังเลย ไม่ได้บอกว่าเป็นไร
ไม่
เขาบอกว่าไปทำอะไรมาที่ไปกายภาพอ่ะ
เมื่อวาน เมื่อวาน
อย่างนั้นมันก็น่าจะเป็นพวก
เมื่อวานก่อนหรือวันไหนไม่รู้อ่ะใหม่ไปตีที่นี่มาที่กาย
สร้างกล้ามเนื้อนะมันอักเสบเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ไปเจอพี่คนนึงเขาบอกเขาจะมาจัด
แต่อันนี้มันแบบว่า
กวนวันอาทิตย์ที่นี่
มันผิดวิธี
ชื่อดีไหม
ไม่ใช่พี่ดีม
มันอักเสบ
ที่เกิด
อ้าว
กายภาพมันรักษาอาการอักเสบแป๊บเดียวหายเลยนะ
แล้ว ก็เลยโทรถามเขาแล้วเหมือนพี่เจ้าของสนามที่เขา
แต่ว่าอีกวันหนึ่งก็กลับมาเป็นอีก
เขาบอกว่าต้องไปซ้ำไง
จัดสนามอ่ะเขาบอกว่า
เออต้องไปซ้ำ
เขามา
ต้องไปซ้ำเขาบอกว่าต้อง 2-3 ครั้ง
ถ้าสนามเสร็จเหมือนเขา จะมาจัดแข่งขันแต่เขาไม่รู้ว่าจะ
ซื้อเครื่องเองเลย
ก็พี
มาจัดกวนแต่วันนั้นแต่ที่ใหม่
่การบอกว่าให้ไปซื้อไอ้นี่เลยไอ้ตัว
อัลตราซาวอ่ะ
ไปตีแล้วใหม่ไปเจอเขาเขาบอกว่าเดี๋ยว
อัลตราซาว
พี่ก็ใช้อยู่
เขาจะมาจัดกวนที่สนามเสร็จ
ดีขึ้นนะ
ดีไหมดีไหม
เขาจะมาจัดกวนวันอาทิตย์
ดี
สั่งเห็นแกบอกว่า พันแต่เราใช้ได้
เมื่อวันอังคารแกมา
ก็ 8-9 พัน
แล้วมา
เออ
ใช้ได้เลย
ดิวคนในสนามที่เข้ากลุ่มตัวเอง
แกบอกว่าแปดเก้าพันแล้วแกใช้ส่วนลดนู่นนี่นั่นเหลือประมาณ 5,000กว่าบาท
ทำต่อหน้าพี่เลยนั่งตรงนี้นั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้นแล้วก็เดินไปตรงนู้นตรงนั้นทุกคนเลย
เออ มันจะมีสองรุ่นนะไอ้รุ่นที่เคยใช้อ่ะ
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่า
มันพอวางนานๆปุ๊บมันดึงจึ๊บ
แล้วแบบนี้เขามาแล้วเขามาจับกวนเขา
เจ็บลึกเหมือนกันนะ
ก็ไม่แจ้งใครหรอแล้วพี่เขาบอ
แบบไหนดี
เอาแบบไม่เจ็บอ่ะ
กว่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะได้คุณต้องจองต้องนู่นนี่นั่นอะไรล่วงหน้า
มีแบบไม่เจ็บ 2,000 กว่าบาท